อยู่ อืมอยู่
อุ้ย
อยู่เฉยวะ อยู่เฉยดิไอสัตว์กูบอกกูไม่รู้เฮียกูไม่รู้ ของพวกผม ของพวกผมมึงซื้อมา ของพวกผมรถถัง รถถังของพวก
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมของแท้สวัสดีครั
สวัสดีครับผม
บ
ลองดูว่ากูจะไปเวไหนดีมึงมากันอย่างนี้แล้วกูจะไปทางไหนดีกูจะเล่นยังไงดีคือทำตัวไม่ถูกแล้วมากันเวนี้แล้วแล้วคือผมต้องทำยังไง
ของแท้สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
ผมโอ๊ตฮะ
โจครับผม
แบงค์ค่ะ
อ่าไม่รู้เล่นต่ออีก
แต่งตัวหน่อย
ดูอะโจครับ
เฮ้ยผมไม่ค่อยตลกเท่าไหร่ผม คนเข้ม
ใส่ถุงเท้าใส่ถุงเท้าทำไมวะ
เฮ้ยผมอยู่บ้านผมแต่งตัวงี้อยู่แล้ว
บ้านอยู่ไหน
บ้านผมอยู่ซานฟรานนะ
ซานฟรานซิสโกเหรอ
ซานฟราน ไม่อยากเล่นเลย
วันนี้เราจะมาแข่งกันวาดรูปแต่เป็นวาดรูปแบบเวอร์ชันพิเศษ
วาดรูปยังไงวะ
คนวาดรูปนี่จะต้องขี่กัน
ขี่กันวาด
จะต้องขี่กันวาด
โอ้ตายแล้วขี่กันยังไงเนี่ยเออ
ตัวอย่างจะเป็นอย่างนี้คือสมมติว่ามึงจะได้เป็นคนแรก
เออ เออ
มึงได้เป็นคนแรกมึงจะต้องขี่กูอย่างนี้
ขี่กันวาดอย่างนี้เหรอ
อ่าแล้วมึงจะต้องวาด
อ๋อ
มึงจะได้โจทย์มาจากทีมงานว่ามึงจะได้
มึงชี้ไปอะไรเนี่ยกีตาร์ โจทย์พ่อมีกีตาร์กีตาร์ชัดออกโจทย์มา
อ่ะสมมติว่ากีตาร์มึงก็ต้องวาดกีตาร์ให้กูทายให้ถูกให้ได้ว่าที่มึงวาดเนี่ยคืออะไร
เออ อ๋อ โอ้โห โอเคโอเคได้มา
อ่าพร้อมไหม
พร้อม
เดี๋ยวเรามาจับก้านสั้นก้านยาว
ได้
อ่ามาการมะยมเด็ดมะยมออกเอาไปสับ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 ใส่บุหรี่หน่อยนึง
คนละก้าน
อ๋อ
อันนั้นคนละก้านแล้วนะ
แง่งเดิม นี่แง่งเดิม
เฮ้ยแต่นั้นสลับว่ะ
กูก็อันเดิม
เออเดิมไอ้เหี้ย
ผมใหญ่กว่า เดิมหมดเลย
อันเดิม เล็กสุด
ไอ้โจเล่นคนแรกนะฮะ เอาละฮะนี่ก็คือภาพแรกของไอ้โจนะฮะไอ้โจจะต้องวาดภาพบนกระดาษ เอ สี่ แบบนี้แล้วก็ปากกาเมจิกอันนี้นะฮะคนละสามภาพนะฮะภายในเวลาสามสิบวินาทีต่อหนึ่งข้อใครแพ้เดี๋ยวมาดูกันว่าบทลงโทษจะเป็นอะไรนะฮะพร้อมไหม
ครับ พร้อมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมคำนวณกระดาษโอเคขอปากกาด้วยฮะผมขอโจทย์ด้วยฮะโอ้ยศาสตร์เอ้ย
ปากกา
กูไม่มอง พร้อมป่ะโจ
แป๊บนึง โอเคพร้อมฮะ
หนึ่งสองสาม
โจอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ย โจมาดีๆไปไหนเนี่ย ไปไหนเนี่ยอะไรของมึงเนี่ย โจไปไหน ไอสัตว์เส้นเมื่อกี้ไหนเนี่ย
เส้นเมื่อกี้อยู่ไหน เส้นเมื่อกี้อยู่ไหนวะกูจะต่อจากเส้นเมื่อกี้
จบแล้วค่ะ
เอาหมดเวลาโจ
ห่วยเอ้ย
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยอ่ะ
เหลือใบกับลูกต้นพร้าว
แป๊บนึงนะ ขอโทษเปล่า
ก็ต้นพร้าวที่ใจเลย น้องเบาต้นพร้าวใจเลยเหรอน้องเบา
ต้นพร้าวของมันนะไอ้เหี้ยต้นพร้าวยังไงของมันวะไอ้ขวยเอ้ย
โอ้ หมดเวลาก่อนนะฮะ
นี่คือภาพที่หนึ่งของผมนะฮะพร้อมไหมถามตัวเองกูเองเนี่ยพร้อมไหม
พร้อมไหมเอ้า
ลิปซิงค์เหี้ยอะไรไม่รู้เรื่องโอเคพร้อมนะสามสิบวิภาพที่หนึ่งมาขอโจทย์หน่อยครับ
อ๋อโอเค
โอ้โหไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้โจก้มคอดิก้มลงดิ
อ๋อกูไม่ได้เป็นคนวาดนี่หว่า Okay.
เห็นไหม โอเคเห็นนะมันต้องวาดแนวนี้เว้ย
อ๋อเปลี่ยนแนวอ่าโอเค
มันต้องวาดเลย
อ่ามา
โอเคพร้อมนะ
อ่าสามสองหนึ่งไป มะนาว
ใช่มะนาว เฮ้ย
เต่าทอง อ๋อหนอนชาเขียว บุ้ง ตะขาบ
ไม่ใช่
พญานาค
ไม่ใช่อีกนิดนึงโจ
สัตว์เอ้ย
อีกนิดนึง อีกนิดนึง
เอาไปกันใหญ่แล้วหงอนหรือไงเนี่ยหรือขน
ไม่ใช่ไม่ใช่วันนี้มันเป็นแบบ
ขนหมอย
ไม่ใช่ไม่ใช่มันลอย
หมดเวลาค่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อ่ะเฮียอะไรเนี่ย อะไรวะ
มังกร
มังกรพ่อมึงงี้เหรอเนี่ยอ๋อมังกรบินมังแล้วแล้วนี่คืออะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรเนี่ย
อันนี้คือ
ตอนแรกก็เหมือนบุ้งเหมือนกันนะ
เป็นเกล็ดมังกรหรือไง
มันมัน เกตมังกร
ไอ้สัตว์กูนึกว่าบุ้งมังกรพ่อ
นี่ไงปีกไอ้เหี้ยนี่คือไฟเนี่ยมึงเห็นไหมอันนี้คือฟัน
อ๋อนี่ไฟเหรอ
นี่คือไฟไอ้เหี้ยมังกรพ่นไฟอันนี้หางมึงเห็นหางไหมเนี่ย
มังกรหายหน้ากลมดิกเลย
แต่จะเห็นสังเกตดีๆมังกรพ่นไฟบนหัวนะฮะ ปากจะอยู่นี่โอเคฮะ
ไอ้เหี้ย
ภาพต่อไปครับผม อยากยากบอกแล้วว่ายากอ่ะ
ไอพี่เบนอย่าจับนี่คือภาพที่หนึ่งของท่านหลอดเบนนะครับท่านหลอด ท่านหลอดมาไหม โจทย์มาให้ท่านหลอดนะฮะ
สวัสดีค่ะ
ถือสิเฮีย
เนี่ยนะปากกาไหนเนี่ย
ปากกาเหรอ
ปากกา
ไม่เป็นปากกา
อะไรไหน อ่ะ
พี่เบน ปากกา
ออกปากกาโทษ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  อารมณ์พาไป เอาเอาไม่ใช่เอาโทษโทษโทษ
ไม่ใช่
เอายังพร้อมยัง
มา
พอไหม
หนึ่งสองสาม
ไป อย่าขี้โกงนะผมมองผ่านกล้องอยู่นะ อย่าขี้โกงนะ
อะไรเนี่ย
กูตายแล้วแม่งกูไปเล่นแล้วไอ้เหี้ย เป็นวาดอะไรเนี่ย
ได้ไหม
ไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่วาดใหม่ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่
ขึ้นใหม่เหรอ
หมดเวลาค่ะ
เอ้าไม่ทัน
นี่คือภาพอะไร
ลองเดาดู
เอ้าลองเดาดู
กูไม่รู้
เอ้าเหรอ
ให้กูเดากูไม่รู้
ไอสัตว์กูบอกกูไม่รู้ กูไม่รู้
เหี้ยโจไหม
เฉลยได้ฉลาม
อะไร จ้า ข้อนี้พี่เพนผิดนะแต่แรก
ยังไม่เถียง
เอาละฮะตอนนี้ก็อยู่ภาพที่สองของเฮียโจนะฮะองค์ชายโจจรัญสามห้าครับชื่อนี้ชื่อในตำนานนะครับบีบีนี่คือชื่อในเรื่องลือ
เฮ้ยแป๊บนึงฮะโต๊ะ
ไอโจอย่าจับควยดิเฮียมึงจับควยกูทำไมเนี่ย
ไม่ฮะโต๊ะ
ปากกาปากกา
โต๊ะจะหักฮะ รู้สึกว่าโต๊ะจะหักฮะ
ไอเฮียโจท่าของจับควยกู
โอเคมาฮะ
โอเคครับนี่ภาพที่สองของไอโจนะฮะสามสิบวิ
ขอโจทย์ด้วยฮะ โอ้โหเย็ดโด
พร้อมไหมโจถ้าพร้อมแล้วบอกนะ
พร้อมฮะ
พร้อมไหม
มาฮะ
พร้อมนะภาพที่สองของไอโจสามสิบวิ
เอานะ หนึ่ง
หนึ่งสองสามไป
โต๊ะจะหักเลย
อยู่เฉย
อยู่ อยู่ อยู่
อุ้ย
อยู่เฉยวะ อยู่เฉยดิ มา
อะไร คุยครับ
เก้าวิแล้วค่ะ หมดเวลาค่ะ
หมดเวลา หมดเวลา เอาให้ดูฮะ ผมผมผมขอเดานะผมว่าเสื้อใน
อ่ะลองเดาดู
แมลงสาบ แมลงสาบสัตว์มันโต
แมลงสาบเหรอ
ว่ามันโตผิดที่ตัวนี้ ไป
นี่คือแมลงสาบของไอ้เหี้ยโจ นี่คือภาพที่สองของผมนะฮะโอเคขอโจรไหม โอ้โหเย้ย
เอ้ยพี่โจดูโจทย์ได้ไงอะ
เอาไปดูโจทย์อ่ะ
เอาใหม่เลย
เอาไปเอาไป เอาไปปุ๊บ
มึงดูโจทย์เหรอ
กูอยากรู้อ่ะกูอยากรู้อ่ะกูอยากรู้เลยตอนนี้ไม่รู้อ่ะ
ตามันเร็วอ่ะ
ก็อยากรู้ถามเลย
ตามันเร็วอ่ะ
เออเมื่อกี้เหี้ยโจมันขี้โกงนะฮะนี่ภาพใหม่ฮะมาพร้อมขอโจหน่อยครับ โอ้
พร้อมไหมหนึ่งสองสามไป
ชักโครกโอ้โห อย่างนี้ชัดเลย
ไม่ใช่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 แบบบุ้ม
อันนี้ของ ของพวก
บุ้ม
ของพวกผม ของพวกผม ของพวกผมมึงซื้อมา ของพวกผมรถถัง รถถังของพวก ของพวกผม รถถังครับผมรถถังเออพวกกูไอ้สัสพวกกูมีรถถังไอ้สัส
ถูกต้องแล้วครับ
มา
เราได้หนึ่งคะแนนแล้ว
อันนี้ภาพที่สองของท่านหลอดนะฮะขอโจหน่อยฮะ
อ๋อ
รอจนเลอแดกได้เฮีย
มาพร้อม
เอายัง
สามสองหนึ่งเริ่มจับเวลา
อ๋อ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  ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ
ฮึบ
เฮียอะไรวะ
ฮึบฮึบฮึบ มันวาดใหญ่ได้นะพี่เบน ฮึบ คนเยอะเลยเหี้ย ฮึบ
เฮ้ยจินตนาการมันล้ำเลิศนะเว้ย
อะไรเราจินตนาการเราเรื่องวาดอะไรเนี่ย
หมดเวลาค่ะ
ไม่ได้เหรอ
โอ้ อะ
เอ้า
ช่วยตอบผมทีว่ามันคืออะไร
ไม่ออกมาอย่างเงี้ย
ขอเดานะเป็ดปะ
ติดอยู่ในน้ำเหมือนกัน
ห่าน
ไม่มีปลาเป็นคนเลยเหรอ
ตำนานนะตำนานตำนานหน่อยอ่ะ
ตำนานเหรอ
อืมตำนานเล่าขาน
ตำนานหง
อยู่ในน้ำ
อยู่ในน้ำเหรอ
เป็นลูกครึ่ง
อืม
เป็นลูกครึ่งพญานาค
ไม่ใช่
เฉลยเถอะ เนี่ยกูจะนานไปแล้วนางเงือก
หนังเงือกเลยอะ
เออ นางเงือกมัน เฮียตอนแรกขึ้นมาแม่งโคตรเหมือนถั่วงอก ถั่วงอกอ่ะแบบกำลังผีใบอ่ะแบบโตแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ย หนางเงือกเขาว่ะ
ไอ้เหี้ยพยายามสุดแล้วเนี่ยจริงพูดตรง
โหนางเงือกกูยอมแพ้เลยเดี๋ยวเจอนางเงือกนี้โกรธเลยเหี้ย
มา ยากว่ะเฮีย
ยากปะ
อืมมันหาเส้นเก่าไม่ได้อ่ะ
ภาพที่สามของโจนะฮะสามสิบวิโจพร้อมไหม
มา
เดี๋ยวเจอกันเลย
โอเค นี่โจทย์นะฮะ
มึงจะอ้อมอย่างนี้ทำเคี้ยอะไรเนี่ย
โอเคจบครับ
พร้อมยัง
ไอ้โจแม่งชอบเล่นแบบรุนแรงนะเว้ยมาเดี๋ยวกูจะฟ้องแม่ไอ้สัตว์
โต๊ะแม่งพัง มา
หนึ่งสองสาม
เอ้า
เปลี่ยนจุดเปลี่ยนจุด
เอ้ยเอาตรงนี้แหละ ตรงไหนอะมันไม่เหมือนเดิมมาเลย เหี้ยอะไรวะ
ไอ้โจ เลยเลยเหี้ย
เอาเลยเหรอ่ะ
โตแล้วไอ้คุย
ไอ้โต๊ะโต๊ะโต๊ะ สี่วิสามวิค่ะ หมดเวลา หมดเวลาโต๊ะ
โอ้ยเอ้ย มึงดูไม่ออกวะ อ่ะ
ผมดูออกอันนี้ผมว่าผมดูออก
อ่ะ
เครื่องบิน
ถูกต้อง
รู้ได้ไงอ่ะ
อันนี้ดูออกเครื่องบินนี่ไง
มีปีกมีหัวมีปีก
อันนี้ อันนี้คือ อันนี้คือตรงโคน
เปลวไฟ
นี่คือตรงโคนนะแล้วปีกปีกตอนแรกอะถ้ามันไม่มีเปลวไฟเนี่ยผมไม่รู้นะพอมันมีพอมีควันอะไอพ่นอะพอมีไอพ่นอะรู้เลย
เออ ใช่ เพราะไอพ่นไอพ่น ไอพ่นใช่ต้องมีไอพ่นเครื่องบินต้องมีไอพ่นถ้าเครื่องบินไม่มีไอพ่นไม่ใช่เครื่องบิน
พอมีไอพ่นนี่คือรู้เลย
ใช่เครื่องบินต้องมีไอพ่นครับถูกต้องครับ
โอเคครับโจได้หนึ่งคะแนนนะฮะ
เก่งครับเก่ง
ภาพสุดท้ายของกูภาพนี้เอ็ดแม่กูว่ากูต้องได้คะแนนกูว่ากูต้องขึ้นนำเป็นจ่าฝูงมาทีมงานขอโอ้โห โอเค บอกเลยภาพนี้ซึ้งกินใจมา อ๋อโทษโทษโทษ
เฮ้ย
เอาโอเคโทษโทษโทษมือไม้มันอ่อนไหนเหี้ย
อ๋อ เดี๋ยวให้มือไม้อ่อนบ้างนะโอ๊ต
เอาเลยนะจับกระดาษกัน
เอายังไม่ใช่ไม่ใช่
โอเคพร้อม
หนึ่งสองสาม
เหี้ยวะเนี่ย
เอามามามา
หม้อสุกี้ อมยิ้ม
ไม่ใช่ไม่ใช่
เห็ดเพาะ
ไม่ใช่
เห็ดเพาะ
ไม่ใช่
หมดเวลาค่ะ
ไม่เห็ดเพาะ
เอ้ยมันก็ดูออกอยู่นะ
ดูออกไอ้เหี้ย
อะไรวะ ดูเอามึงว่าอะไรอ่ะ
กูให้มึงเดาอ่ะ
ไอสัตว์กูบอกกูไม่รู้เฮียกูไม่รู้
ดอกกุหลาบ
อ๋อดอกกุหลาบ
เออนี่มันดอกกุหลาบมึงไม่เห็นเหรอเนี่ยกูกูวาดใหม่แล้ว
ตอนแรกกูกะตอบอะไรรู้ไหม
อะไร
ต้นกัญชา สัตว์มีดอกมาชัดเลยเฮีย แต่แต่รูปที่สองมากลมๆนึกว่าเห็ดเผาะไอ้เหี้ยตอบเห็ดเผาะไปก่อนสัตว์เอ้ย
โอเคกูได้หนึ่งคะแนนเท่าโจแล้วฮะ
แย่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 
ภาพที่สามนะฮะ
สุดท้ายแล้ว
ลูกสุดท้ายของพี่เบนตอนนี้พี่เบนยังไม่ถูกสักข้อเลยนะฮะท้ายสุดท้าย ท้ายที่สุดอีเอ้ยกำลังทำโจทย์ใหม่เหรอ
ใช่ทำโจทย์อยู่
ไอ้โจไปอ่านที่โจทย์ใหม่มันเปลี่ยนโจทย์ใหม่ฮะรอโจทย์อยู่นะฮะตอนนี้พร้อมไหมโจทย์เสร็จยัง พร้อมไหมท่านหลอด
นะพร้อม
สามสองหนึ่งจับเวลาปะ โอ้โหยัดแม่ล้ำเกิน
หมดเวลาค่ะ
นี่ว่ากี่ภาพเนี่ยกี่โจทย์เนี่ย
เอ้ามันโจทย์เดียวแล้วเว้ยอ๋อเหมือนอยู่
เหมือนเหรอวะ คนเล่นกีตาร์
ไม่ใช่
อ่ะยอมเฉลยมา
อ่ะเฉลยครับผม
คนยืนบนเรือชูห่วงยางจะกระโดดน้ำ
ห่วงยางอ่ะ
ไม่โกรธ
แต่คนไม่ได้ยืนบนเรือ
อะไรตรงนี้เนี่ย
เอาไงนะตอนนี้กูไม่โกรธคนเขียนแล้วกูโกรธคนคิดโจทย์เนี่ยยัดแม่พ่อมึงเหรอ
ไม่ได้วะคนอยู่บนเรือชูห่วงยางจะกระโดดน้ำ
โอ้ย
เฮ้ย
ขนาดชื่อกูยังจำไม่ได้เลย
อ่ะบทสรุปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้
สรุปคะแนนหน่อย
กูได้หนึ่งคะแนน
กูหนึ่ง
ได้หนึ่งคะแนนทลอดเท่าไหร่จำได้ไหม
ไม่ถูกสักข้อ
เดินไม่ได้เลย
ศูนย์คะแนนนะฮะบทลงโทษของเราก็คือการเต้น cover TikTok นะฮะขึ้นให้ดูนะเราจะเต้น cover คนไหนนะ โอเคนะฮะ หลังจากดูคลิปนี้จบนะฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์
กดแชร์
ฝากกด subscribe และอย่าลืมฝากกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะฮะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า ใครมีอะไรอยากให้ทำอะไรลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับ
ใช่ มีอะไรอยากให้ทำอะไรคอมเมนต์ไว้คือใครจะดูไม่ดูแล้วแต่
อ่า
แต่ขออย่างเดียวกดไลค์กดแชร์ เปิดทิ้งไว้ก่อนนอนไม่ต้องดูก็ได้ ขอแค่เปิดทิ้งไว้ก่อนนอน ให้มันรันไปเรื่อยๆ เปิดทิ้งไว้ไม่ต้องดูไม่ต้องฟัง เปิดทิ้งไว้ก่อนนอนนอน โอเค ขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ับ